กฎแห่งกรรม เรื่อง ชีวิตที่สงบเส้นทางสู่ความสุข บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ในยามที่มีความหิวโหย ความสุขอยู่ที่การมีอาหารมาใส่ท้อง เมื่อต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ ความสุขอยู่ที่การมีหลังคาคุ้มหัว ในยามที่มีอันตรายรอบๆตัว ความสุขอยู่ที่การมีสวัสดิภาพและความปลอดภัย แต่เมื่อชีวิตมีความมั่นคง กินอิ่มนอนอุ่น เพียบพร้อมด้วยวัตถุ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ความสุขกลายเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้น สำหรับคนจำนวนมาก มันจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลไปทุกที ยากที่จะไขว่คว้า ทั้งๆที่เป็นเรื่องของใจยิ่งกว่าอะไรอื่น นี่เป็นปัญหาสำคัญของคนในสมัยใหม่ ในยุคที่ผู้คนเต็มไปด้วยความสุขสบายทางกาย แต่ความสุขทางใจกลับลดน้อยถอยลงไป หลายคนคิดว่าสาเหตุที่ยังไม่มีความสุข เป็นเพราะยังมีไม่พอ แต่แม้จะหามาได้เท่าไหร่ ก็ยังไม่พบความสุขเสียที คนจำนวนไม่น้อยคิดว่าเราจะมีความสุขได้ต่อเมื่อมีอะไรมากๆ ได้เยอะๆ หรือเป็นเพราะได้พบสิ่งดีๆ มีเกียรติยศ ประสบความสำเร็จ ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ มีบริษัทบริวารมากมาย แต่ครั้นได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้ว ก็หามีความสุขไม่ ถ้าเช่นนั้น ทำอย่างไรเราจึงจะพบความสุขได้ คำถามดังกล่าว เป็นโจทย์ใหญ่ที่นักปราชญ์หลายท่าน พยายามหาคำตอบ และหนึ่งในนั้นคือ เบอร์ทรัน รัสเซล นักปรัชญาสำคัญคนหนึ่งของศตวรรษที่ ยี่สิบ เขาชี้ให้เห็นว่า ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่ามีสิ่งดีๆ หรือเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่อยู่ที่ทัศนคติของเราเป็นสำคัญ ทัศนคติอันเป็นที่มาแห่งความสุขในทัศนะของเรา ที่สำคัญคือการไม่ลุ่มหลงตน เช่น หลงคิดว่าตนนั้นเป็นคนสำคัญ หลงคิดว่างานของตนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รวมทั้งสำคัญตนว่าเป็นคนดี คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่หลงในความสำเร็จของตน รู้เท่าทันตนเอง ย่อมพบความสุขได้ง่ายกว่าคนที่เอาตนเองเป็นศูนย์กลาง แม้รัสเซลจะเป็นคนที่ไม่เชื่อในศาสนา อีกทั้งวิถีแห่งความสุขในทัศนะของเขาก็ไม่ได้มีหลักอ้างอิงทางศาสนาใดเลย แต่เขาเห็นว่าคนเรานั้นจะมีความสุขได้ต้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิต มีความเชื่อในสิ่งที่ดีงาม และไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภ เพราะยิ่งโลภเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความทุกข์มากมาใส่ตน การรู้จักพอดีในการเสพไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือแม้กระทั่งความตื่นเต้น เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตที่ผาสุก อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเน้นก็คือ ความสนใจใฝ่รู้ที่หลากหลาย ที่มากกว่าการทำมาหากิน ทัศนคติดังกล่าว แม้จะไม่นำมาซึ่งเงินทองและทรัพย์สมบัติ แต่ก็ทำให้เกิดความสุขใจ เป็นความสุขที่เกิดจากการได้เรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจ ช่วยประเทืองปัญญาและจรรโลงจิตใจ อย่างไรก็ตาม ทัศนคติอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ยังขึ้นอยู่กับพฤติกรรมหรือการกระทำของเราอีกด้วย ที่สำคัญก็คือการได้ทำงานที่ตนเองชอบ มีคุณค่าและสร้างสรรค์ เพราะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ช่วยให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวตนเอง จนเกิดความเคารพตนเองได้ เขาให้ความสำคัญกับงานแม้กระทั่งว่าต้องทำงานที่น่าเบื่อหน่าย เพราะการมีงานทำย่อมดีกว่าการที่ไม่มีงานทำ อย่างน้อยงานก็ช่วยให้เราได้ใช้ศักยภาพออกมาอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งทำให้รู้สึกว่าตนเองนั้นมีคุณค่า ความสัมพันธ์เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญ คนเราจะมีความสุขได้ ก็เพราะได้รับความรัก ได้รับความใส่ใจ ดังนั้น ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในครอบครัวจึงมีความหมายอย่างมากต่อชีวิตที่ผาสุก และเมื่อโตขึ้น การมีเพื่อนที่ดีมีความสนใจเหมือนกัน ก็ช่วยเติมสุขให้กับชีวิต ยิ่งได้อยู่ในสังคมที่มีความเห็นและค่านิยมสอดคล้องกัน ก็จะช่วยให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าจำต้องอยู่ในสังคมที่มีความเห็นสวนทางกัน เขาเห็นว่าคนเราควรกล้าที่จะเป็นตัวของตนเอง เลือกหนทางที่ถูกต้องและเหมาะแก่ตนเอง แม้จะสวนทางกับมติมหาชนก็ตาม รัสเซลยอมรับว่าปัจจัยหรือเหตุการณ์ภายนอก มีส่วนทำให้เกิดความสุข แต่นั้นยังไม่สำคัญเท่ากับตัวเราเองว่ามีทัศนคติและพฤติกรรมอย่างไร ในทำนองเดียวกัน ทรัพย์สินเงินทองก็เป็นปัจจัยแห่งความสุข แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ การใช้ชีวิตของตัวเรา มองในแง่หนึ่ง ความสุขสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ความสุขจากการมี การได้ และการเสพ กับความสุขจากการกระทำ เช่น การได้ทำงานที่ชอบ ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า รวมไปถึงการแสวงหาความรู้ที่สอดคล้องกับความสนใจ ความสุขอย่างแรกนั้นได้มาง่าย เพียงแค่ได้กินอาหารอร่อย ได้ซื้อของใหม่ๆ หรือมีเงินเพิ่มขึ้น ก็มีความสุขแล้ว แต่มันก็เลือนหายไปได้เร็ว จะสุขอีกก็ต้องไปหาใหม่ หรือหาเพิ่มมาอีก แต่ไม่ว่าได้มาเท่าไหร่ ก็ไม่รู้สึกพอสักที ส่วนความสุขประเภทหลัง แม้จะเกิดขึ้นช้า แต่ก็อยู่ได้นานกว่า และบำรุงหล่อเลี้ยงจิตใจได้ดีกว่า เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่างานที่มีคุณค่าย่อมทำให้เกิดความเคารพตนเอง ถ้าหากปราศจากการเคารพตนเอง ก็ยากที่จะมีความสุขอย่างแท้จริง ในทำนองเดียวกัน ความใฝ่รู้เพราะมีความสนใจที่หลากหลาย ก็ย่อมจะทำให้จิตใจเพลิดเพลินในการแสวงหาความรู้ เป็นความสุขทางใจที่มีความหมายกว่าความสุขที่เกิดจากการเสพ รัสเซลไม่มีศรัทธาในศาสนาใดๆ เขามองโลกด้วยทัศนคติแบบโลกยวิสัย แต่เขาให้ความสำคัญกับมิติด้านจิตใจมาก ซึ่งครอบคลุมไปถึงมิติด้านปัญญา ดังชี้ว่ากิจกรรมประเทืองปัญญา เช่น การแสวงหาความรู้จนเห็นโลกกว้าง ก็สามารถหล่อเลี้ยงใจให้มีความสุขได้ ยิ่งเห็นกว้างไกลจนตระหนักชัดว่า ตนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ และจักรวาลอันมโหฬาร ความปีติปราโมทย์ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม ยิ่งมีโลกทัศน์กว้างไกลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นตัวเองเล็กลงเท่านั้น และยิ่งเห็นตัวเองเล็กลงมากเท่าไหร่ ใจก็ขยายกว้าง เปิดรับความสุขได้มากเท่านั้น นี่คงเป็นเหตุผลที่รัสเซลชี้ว่า คนเราจะมีความสุขได้ต้องลดความสำคัญของตนเอง ลุ่มหลงตนเองให้น้อยลง อ่อนน้อมถ่อมตนให้มากขึ้น จนสามารถก้าวข้ามตนเองไปได้ ทัศนะดังกล่าวนั้นใกล้เคียงกับแนวคิดของหลายศาสนา รวมทั้งพุทธศาสนาที่ชี้ว่าการยึดติดในตัวตนเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ใจทั้งมวล อย่างไรก็ตามถ้ากล่าวให้ถึงที่สุดแล้ว มองในมุมของพระพุทธศาสนา การลดความสำคัญของตนเอง หรือลุ่มหลงในตนเองนั้น ไม่เพียงพอที่จะทำให้เลิกยึดติดในตัวตนได้ แต่ต้องไปถึงขั้นที่เห็นว่า ตัวตนนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงสิ่งที่จิตปรุงขึ้นมาแล้วไปยึดเอาไว้ การเห็นดังกล่าว พุทธศาสนามองว่าเป็นเรื่องของปัญญา คือการเข้าใจความจริงของโลกและชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นปัญญาในระดับที่ต่างจากทัศนะของรัสเซล ซึ่งแม้จะเห็นว่าการประเทืองปัญญาเป็นที่มาแห่งความสุข แต่ก็เป็นปัญญาในระดับเหตุผลหรือใช้ความคิด ซึ่งไม่เพียงพอที่จะช่วยให้เกิดปัญญาจนเห็นชัดว่า ตัวตนนั้นไม่มีอยู่จริง และไม่มีอะไรที่ยึดว่าเป็นตัวตน หรือเป็นตัวกูของกู ดังคำของท่านหลวงพ่อพุทธทาส การมีปัญญาดังกล่าว มองในมุมของพุทธศาสนา เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขอย่างแท้จริง เพราะทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรที่ยึดติดถือมั่นได้เลย เมื่อไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใด หากสิ่งนั้นแปรปรวนเสื่อมสลายไป ใจก็ไม่เป็นทุกข์ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเงินทองทรัพย์สินเกียรติยศคนรัก หรือแม้แต่ร่างกายของเรา ปัญญาดังกล่าวทำให้จิตสงบได้อย่างแท้จริง ไม่ว่ารอบตัวจะผันผวนปรวนแปรอย่างใดก็ตาม เขาได้ย้ำว่าชีวิตที่ผาสุกคือชีวิตที่สงบ สงบที่ว่าก็คือสงบใจ ข้อเสนอของเขาไม่ว่าในเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิตและความสัมพันธ์ ช่วยให้ความสงบใจเกิดขึ้นได้ แต่ในทัศนะของพระพุทธศาสนา ความสงบใจที่แท้เกิดขึ้นได้เมื่อจิตปราศจากกิเลสรบกวน และภาวะเช่นนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตไม่ยึดติดถือมั่นในตัวตน หรือไม่มีสำนึกในตัวตนเกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อถึงตอนนั้นกิเลสก็ไม่มีที่ตั้ง ความอยากก็เป็นไปเพื่อสนองตัวกูของกูไม่มีอีกต่อไป ขณะเดียวกันแม้มีความสูญเสียก็ไม่มีกูผู้สูญเสีย แม้มีความเจ็บป่วยก็ไม่มีกูผู้ป่วย กล่าวอีกนัยหนึ่ง แม้มีความทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่มีตัวกูผู้ทุกข์ นี่คือภาวะแห่งความสงบที่เป็นสุขอย่างแท้จริง แม้ว่าข้อเสนอของรัสเซลจะไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งความสงบและความสุขอย่างแท้จริง แต่ก็เป็นคำตอบสำหรับผู้คนในยุคนี้ได้เป็นอย่างดี อย่างน้อย ก็สามารถเข้าใจง่ายและนำไปปฏิบัติได้ เพราะสอดคล้องกับวิถีชีวิตและจิตนิสัยของคนในสังคมสมัยใหม่ แต่ก็เป็นธรรมดาสำหรับเรื่องราว ซึ่งเขียนเมื่อ เก้าสิบ กว่าปีมาแล้ว ย่อมมีบางตอนที่ล้าสมัยไป แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ก็ยังให้ข้อคิดและแนวทางปฏิบัติที่ยังสมสมัย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราว รุ่นหลังๆมากมาย นับไม่ถ้วนที่พยายามแก้ไขความลับของความสุข โดยมีลีลามากมายกว่า แต่ความปราดเปรื่องและสายตาอันแหลมคมของรัสเซลนั้น ก็ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ควรค่าแก่การสนใจและใคร่ครวญอยู่นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ